ครับสวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้ช่อง kookkaigaming ของเราก็มีเกมมานำเสนอกันอีกเหมือนเดิม เกมนี้ชื่อเกม Gundam Breaker Mobile เป็นเซิร์ฟในนานาชาตินะครับ นี่เราก็อยู่ในตัวเกมแล้ว เขากำลัง แนะนำ เราอยู่ ว่าคืออะไรบ้าง เข้ามาแล้วก็เขาก็ให้เราสุ่ม กาชาเลยนะครับเนี่ย เพื่อสุ่มสุ่มเอาชิ้นส่วนมามาประกอบเป็นกันพาของเราอะ ไป ได้สุ่มได้หรือเปล่า นี่จึง สิบครั้งเลยครับเนี่ยโอ้โห ลุ้นกันครับ ว่าจะได้ อะไรกันบ้าง โชเด ทัช ชุบ ไงปล่อยวัตถุดิบลงมาเฮ้ยได้หัวของ โอ้โห อะไรเนี่ย ไม่ work เลย โอ้โห มันจะเข้ากันไหมเนี่ย ชิ้นส่วนนี่แบบ สุ่มมาเลยนะครับชิ้นส่วน โอ้ แล้วแต่ว่าเราจะได้ชิ้นส่วนของแบบ โมเดล กันดั้มตัวไหนมานะครับเนี่ย แล้วเราก็เอามาประกอบเอา ชึง โอ้มีมีสีแดงด้วยโอ้โห ม่วงม่วงโอ้ได้ม่วงหนึ่ง นี่ part อะไรอ่ะ เราก็ได้ชิ้นส่วนมาแล้วเราก็มาที่นี่เลยนี่ shop home ตั้งค่า เดี๋ยวดูดิตั้งค่าได้ไหม Mission Sound Light Mode เราเปลี่ยนได้ไหม <coughs> โอ้ขออภัยครับ <coughs> Full Download นะเข้าไปดูตั้งค่ากันอ่ะนี่จะมา สู่ในส่วนการประกอบหุ่นยนต์แล้วนะครับ <coughs> โอ้ยขออภัยครับพี่น้อง <coughs> โอ้ เราก็จะเนี่ยแตะแตะมาที่เนี่ยรูปชิ้นส่วนเนี่ยครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยมันก็จะมีครับเนี่ยว่าเรามีอะไรบ้างเนี่ย เนี่ยเอ๊ะเราจะได้แบบไหน ออกครับออกเข้าไปใหม่เอ๊ะหัวหายครับ เราก็เลือกอันดีที่สุดเรานี่แหละ นี่เลือกอันนี้แหละอีคลิปไปเลย เอาชิ้นส่วนมาใส่ครับ เราเลือกอันไหนดีล่ะ สีฟ้า ซาคุ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอา เอาอันนี้ กันดั้มโลเซ่ใส่ไปเลยอีควิป แต่แรกมันก็จะประกอบ มาแบบตัวนู้นตัวนี้เอาชิ้นส่วนนู้นชิ้นส่วนนี้มาผสมกันนะครับเนี่ย ใส่ไปเลย อาจจะอันนี้แหละดีที่สุดแล้วสำหรับเรา ดูสิประกอบออกมาแล้วจะเป็นรูปร่างยังไงครับ ดูสิเออตัวเลย นี่แหละใส่ไปเลย พอเขาสุ่มชิ้นส่วนมาให้ครับมันก็เลยแบบ แบบไหนดี นี่ นี่ละกัน ใช้ไปก่อนครับเพราะเรายังไม่มีของดี มีขวานก็ใช้ขวานไป ใช้ไป เราไม่มีอะไร ปืนเหรอสุ่มอะไรมาได้มั้งเนี่ย เดี๋ยว นี่แล้วกันนี่ ใส่ไปเลยปืนยักษ์ปืนใหญ่ โอ้เกาะก็มีอันเดียวอ่ะอีควิปไป นี่มีไหมไม่มี ไปเสร็จสิ้น นี่เราก็เข้าไป ทำทรงทำสีได้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำสีได้ ทำสีแต่ละชิ้นส่วน แต่ผมคงไม่ทำแล้วกัน เขียนยุ่งยาก ที่หน้านี้เลย เราก็จะ พาเราไปสู่ เนื้อเรื่องนะครับ เราก็จะแท็บแท็บแท็บ chapter หนึ่ง ไม่ต้องคุยกันยืดยาวครับ skip ข้ามไปเลย เดี๋ยวมันจะยืดเยื้อ ไป next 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 นี่ครับตรงตรงหน้านี้เราจะเลือกได้นะครับเนี่ยว่าจะเลือกแบบบังคับเอง เป็นแบบผสมหรือเป็นแบบออโต้ครับ ผมเลือกเป็นออโต้เลยกันเราจะได้ไม่ จะได้ไม่ต้องกดแบบขี้เกียจกด หรือใครอยากบังคับเองก็บังคับนะครับ
全力でいくよ。
ใครที่ชอบ เกมแบบ กันดั้มมาเกมนี้ผมว่าก็น่าเล่นอยู่นะ
しっかりついてこい。
ภาพเพิ่มก็สวยอยู่นะ
必ず勝とう。
แต่คือเราต้องสุ่ม ชิ้นส่วนมาประกอบเป็นกันดั้มของเราอะ นี่แหละ คือแบบมันไม่ได้สุ่มมาแบบ เป็นเป็นตัวนั้นๆเลยครับเป็นแบบชิ้นส่วนของแบบแต่ละตัวอย่างเงี้ย มันก็เลยดูแปลกๆหน่อยกันดั้มเรา มันก็จะกลายเป็นแบบ มีส่วนผสมหลายอย่างในตัวเดียวกัน กันดั้มหลายตัวไง ไปครับ เล่นไปเรื่อยๆดูสิ ดูสิ ดูกันดั้มเราสิ ไม่รู้มีกี่ตัวครับใน ในร่างเดียวเนี่ย
全力でいくよ。
ก็โอเคนะผมว่า แต่ผมไม่รู้ว่า กราฟิกเขาได้ได้กว่านี้หรือเปล่า
なんとかなったな。
เคลียร์ ได้อยู่นะผมว่าสำหรับ ใครที่ชื่นชอบ ซีรีส์กันดั้มแบบนี้ ใครไม่ชอบ auto ก็ไปเปลี่ยนเป็น manual นะครับ บังคับเองอ่ะ
感謝する。
ก็มีก็ได้ แต่ส่วนตัวผมแบบ auto ดีกว่าง่ายดี ออกมาที่หน้าเกมอีกแล้ว โอ้ นี่นี่นี่เขาเทาต่ออะไรต่อไม่รู้ อ๋อ นี่พวกชิ้นส่วนครับเนี่ย Favorite Type เอาอะไรดีละเรา อ๋อ มีที่ Equip อยู่ คุณก็ดูของเราสิ Achievement มันอาจจะยืดยาวสักหน่อยนะครับ นี่เคลมเลย yes ได้ครีมมา เราเคลมมาทุกอย่างแล้ว เรียบร้อย มีอะไรมา นี่เข้ามาที่นี่ก่อนดีกว่า เขามีกล่องของขวัญเห็นว่าแวบนี่ครับ สี่สิบกว่ากล่อง เปิดดิ เคลมให้หมดนี้ได้อะไรมั่งเนี่ย เราเคลมออเลยนะครับเนี่ย นี่ได้มาแล้วได้มาแล้วชิ้นส่วนสีเขียว นี่ มี supply ลองเปิดเลย นี่ได้อะไรไม่รู้อะเปิดให้หมด ไอ้ครีมสีฟ้า ดู achievement ดิ การต่อสู้ก็เหมือนที่เห็นนั่นแหละครับ โอ้ย เดี๋ยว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 สามสิบ สามสิบ เคมเลย เคม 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 เราพอจะสุ่มได้อีกไหมเนี่ย ใช้อะไรสุ่มเอ่ย มีหนึ่งตัว จัดไป หนึ่งอันก็ลองดู ไม่ลองก็ไม่รู้หรอก โบบะโบบะโชคดีได้อะไรมา ได้ปืน Top Cannon เฮ้ยได้โอ้ยเปิดได้อีกสิบเหรอ อ้าวโล skip เลยดีกว่านะครับนะ ยืดเยื้ออ้าวนี่ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ finish finish หมดละ ไป นี่ daily ฟรีว้าวทุกอย่างเลยเราฟรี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  ฟรีฟรีเปิดให้ดูเลย นี่เปิดให้ดูเลยครับ skip เลย นี่ finish นี่ฟรี เปิดหนึ่ง time เปิดทุกอย่างที่ขวางหน้าทำไงไป skip เงียบ สีฟ้ามา น่าจะเป็นคนขับใช่ไหมอันนี้ ไปไหนฟรีอีก นี่จัดเลย เดี๋ยวจะไปประกอบทีเดียวเลยครับ อาจจะยืดเยื้อหน่อยนะ พี่น้อง ได้เท้ามาครับเรียบร้อยไปไปประกอบเลยคราวนี้ ได้เปิดละมา เราจะมาประกอบ กันต่อ เดี๋ยวเซ่ นี่ ใส่สีฟ้าเข้าไปเลยนี่ equip โล่ เป็นไงโล่เรามีสามอัน นี่ใส่นี่เลยวิ่งกันดำเลยครับชิวโอ้โห มีอะไรไหม Top Cannon Bazooka Buster Rifle นี่เลยใส่ไป equip ประกอบเข้าไป อาวุธเรา นี่เลยของวิ่งกันดั้มใส่เข้าไปเลย นี่ นี่แพ็กหลังใส่ไปเลยครับ equip เท้า ชุบ equip โอ้โหเป็นไงครับ ส่วนผสมลงตัวไหมครับ ไป ตามนี้แหละเรา นี่เป็นไงครับ แปลกๆไหมกันดั้มเรา <laughs> เป็นไงครับพี่น้อง ไปไปที่ mission เลย ผมบอกแล้วมันเป็นส่วนผสมของกันดั้มหลายๆตัว ไปข้ามเลย เป็นไงครับกันดั้มเราแปลกไหม เออไงฮัลโหลเป็นวิงกันดั้ม ส่วนผสมที่ลงตัว
しっかりついてこいよ。
นี่ครับ การต่อสู้ออกมาแล้วเป็นไง นี่ หวดแบบไอ้นี่เลย
ほな行こうか。まだまだこれから。
เล่นแบบ auto เลยสบายสบาย ก็สู้กันไป
必ず勝とう。
เรียบร้อยครับ จบ นี่แหละครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกมนี้นะครับ Gundam Breaker Mobile ก็ไปสุ่มชิ้นส่วนนะครับ มาประกอบเป็นกันพาของเรา ก็จะประมาณนี้ก็ ใครที่ชื่นชอบ กันดั้มก็ลองโหลดมาเล่นกันดูครับพี่น้อง ก็โอเคอยู่นะ สำหรับคลิปนี้ก็คงมาแนะนำกันแต่เพียงเท่านี้ ไงก็ฝากไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย